สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาชวนคุยเรื่องที่เอ่อหนักอกหนักใจใครหลาย ๆ คนนะคะ เรื่องหนี้สินเนี่ยแหละค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบัตรเครดิตหนี้บ้านหนี้รถ วันนี้เรามีแนวทางจาก เจ็ด วิธีแก้หนี้เปลี่ยนชีวิต มาลองเจาะลึกกันค่ะ
ครับ สวัสดีครับ เป็นประเด็นที่ อืมสำคัญมากนะครับ แม้ว่าเรื่องหนี้จะฟังดูน่ากังวล แต่ว่าการที่เรามีข้อมูลมีแนวทางที่ชัดเจนเนี่ย ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากครับ ในการกลับมาควบคุมสถานการณ์ได้
ใช่เลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่วิธีแรกเลยนะคะ ที่เขาบอกว่าต้องกล้าเผชิญหน้ากับหนี้ก่อน ฟังเหมือนง่ายนะคะ แต่เอาจริง ๆ การยอมรับแล้วก็รวบรวมข้อมูลให้ครบเนี่ยเอ่อสำคัญมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ คือต้องรู้ให้หมดว่าเราเป็นหนี้ใคร ยอดเท่าไหร่ ดอกเบี้ยยังไง จ่ายเมื่อไหร่ การหลบหลบซ่อนๆเนี่ยไม่ช่วยอะไรเลยครับ
อืม พอรู้ข้อมูลทั้งหมด มันก็เหมือนเรามีแผนที่อยู่ในมือแล้วนะคะ
ถูกต้องครับ แล้วมันก็จะนำไปสู่วิธีที่ สอง คือการจัดลำดับความสำคัญของหนี้
อ่า พอมีข้อมูลครบ ก็ต้องมาดูว่าจะเริ่มจ่ายอันไหนก่อนดี
ครับ แหล่งข้อมูลเขาก็แนะนำว่าให้เน้นไปที่หนี้ที่ดอกเบี้ยสูงๆก่อน อย่างพวกบัตรเครดิต
แล้วก็พวกหนี้ที่กระทบเครดิตเราโดยตรง อย่างหนี้ธนาคารรถบ้าน พวกนี้ก็ต้องพยายามจ่ายให้ตรงเวลาสม่ำเสมอด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ การจัดลำดับแบบนี้มันช่วยได้ สอง อย่าง หนึ่ง คือลดภาระดอกเบี้ยระยะยาว สอง คือช่วยรักษาประวัติทางการเงินของเราไว้ด้วยครับ
เข้าใจเลยค่ะ พอรู้แล้วว่าจะจัดการหนี้ก้อนไหนก่อนหลัง ลำดับถัดไปก็คือ ต้องสร้างแผนการชำระหนี้ที่มันจับต้องได้ขึ้นมา
ครับ อาจจะใช้เอ่อ Excel หรือสมุดบัญชีง่ายๆ ก็ได้ เพื่อวางแผนรายรับรายจ่ายให้เห็นภาพรวม แล้วก็จัดสรรเงินสำหรับจ่ายหนี้แต่ละก้อนอย่างเป็นระบบไปเลย
การมีแผนนี่มันช่วยให้เรามีวินัย แล้วก็เห็นความคืบหน้าด้วยนะคะ
ใช่ครับ แล้วมันก็จะโยงไปถึงเรื่องถัดไป คือการต้องหันมาดูว่าเราจะลดรายจ่ายอะไรที่ไม่จำเป็นลงได้บ้าง
อันนี้อาจจะยากหน่อยสำหรับบางคนนะคะ อย่างที่เขายกตัวอย่างมา พวกกาแฟแพงๆ หรือว่ากินข้าวนอกบ้านบ่อยๆ แต่ก็จริงนะคะ จุดเล็กๆ พวกนี้พอมันรวมกันเยอะๆ มันก็เป็นเงินก้อนใหญ่ได้เหมือนกัน
ครับ ต้องหันมาโฟกัสค่าใช้จ่ายที่จำเป็นจริง ๆ ก่อน อย่างค่าอาหาร ค่าเดินทาง ที่พัก ยา อะไรแบบนี้ ยอมรับว่าอาจจะต้องปรับไลฟ์สไตล์บ้าง แต่มันจำเป็นจริง ๆ ครับ
การลดรายจ่ายก็เหมือนเราเพิ่มเงินในกระเป๋าเพื่อไปโปะหนี้นั่นเองนะคะ
ถูกต้องครับ มันคือการเพิ่มทรัพยากรที่เรามีเพื่อไปสู่เป้าหมายระยะยาวให้เร็วขึ้น
แล้วถ้าอยากให้หนี้หมดเร็วกว่านั้นอีกล่ะคะ มีวิธีอื่นอีกไหม
ก็มีวิธีที่ ห้า ครับ คือการหารายได้เสริม
อ่า อย่างเช่น ไปรับจ้างทำงานพิเศษ หรือทำงานออนไลน์ ขายของที่ไม่ใช้แล้วอะไรแบบนี้
ใช่ครับ ได้หมดเลย และจุดสำคัญคือเงินที่ได้มาเพิ่มเนี่ย ควรเอาไปโปะหนี้เป็นอันดับแรกเลยนะครับ
เพื่อเร่งให้มันหมดเร็วขึ้น
ครับผม
อีกวิธีที่น่าสนใจแต่หลายคนอาจจะแบบ เอ่อกล้ากล้ากลัวกลัวๆ
ครับ
ก็คือการลองเข้าไปคุยกับเจ้าหนี้โดยตรงเลย
ครับ การเจรจาต่อรอง
เขาบอกว่ามันมีความเป็นไปได้นะคะ ที่จะขอผ่อนผัน ปรับโครงสร้างหนี้หรืออาจจะขอหยุดดอกเบี้ยชั่วคราว
จริงครับ ถ้าเราแสดงความตั้งใจจริงที่จะจ่ายคืนนะ ผมว่าเจ้าหนี้ส่วนใหญ่ก็พร้อมจะรับฟัง เพราะในมุมเขาการได้รับเงินคืน แม้จะปรับเงื่อนไขบ้าง ก็ยังดีกว่าปล่อยให้เป็นหนี้เสียไปเลย
ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่น่าลองดูนะคะ มาถึงวิธีสุดท้ายแล้วค่ะ ซึ่งอันนี้เอ่อส่วนตัวคิดว่าเป็นหัวใจสำคัญมาก ๆ เลย คือการปรับ mindset หรือวิธีคิดเรื่องเงินของเราใหม่
ใช่เลยครับ
แหล่งข้อมูลเขาชี้ว่าหนี้ส่วนใหญ่มันไม่ได้เกิดจากแค่ตัวเลข แต่มันสะท้อนพฤติกรรมการใช้เงินของเราด้วย
ถูกต้องครับ ถ้าแก้แต่หนี้แต่ไม่ปรับนิสัยการใช้เงิน ก็มีโอกาสกลับไปเป็นหนี้ได้อีก การปรับ mindset เนี่ยคือการแก้ที่ต้นเหตุจริง ๆ การเรียนรู้เรื่องการบริหารเงิน การสร้างวินัยการใช้จ่าย
มันไม่ใช่แค่ช่วยให้เราปลดหนี้ได้ แต่เป็นการสร้างเกราะป้องกันให้เราในระยะยาวด้วยนะคะ
ใช่ครับ ป้องกันไม่ให้กลับไปสู่วังวนเดิมอีก
สรุปแล้วการจัดการหนี้เนี่ยต้องใช้ทั้งความเข้าใจ ความอดทน แล้วก็การลงมือทำอย่างจริงจังเลยนะคะ
ครับ ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ วันเดียวจบ แต่ก็ทำได้จริง
มีคำเตือนจากแหล่งข้อมูลที่อยากฝากไว้ค่ะ คือ อย่ารอให้หนี้ควบคุมเรา แต่เราต้องลุกขึ้นมาควบคุมมันก่อน ก่อนที่อะไรๆมันจะสายเกินไป
ครับผม และสุดท้ายนี้ผมอยากจะชวนคิดต่อนิดนึงนะครับว่า ถ้าวันหนึ่งเราผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากในการจัดการหนี้ไปได้แล้วเนี่ย วินัยทางการเงินที่เราสร้างขึ้นมาอย่างแข็งแกร่งจากกระบวนการเนี้ย มันจะเปิดประตูไปสู่อนาคตทางการเงินแบบใหม่ให้เราได้บ้าง หรือมันอาจจะช่วยให้เราบรรลุเป้าหมายชีวิตด้านอื่น ๆ ได้ยังไงบ้าง ลองเก็บไปคิดกันดูนะครับ